ชุดนี่ใครเป็นคนดีไซน์ให้อะคะเรามีทีมใช่ไหมคะ
ก็ ก็จะมีทีม costume ที่เราเห็นว่าที่ทำให้พี่ๆรุ่นพี่ๆที่โด่งดังอะนะครับผมก็จะให้น้องเขาออกแบบให้เขาก็
แล้วก็เป็นไอเดียของน้องด้วยน้องน้องก็จะต้องแบบว่าชอบชุดนี้สีนี้โทนนี้
ใช่ของลำไยด้วยครับ ใช่ ตัวนี้ก็ต้องเก็บหุ่นหน่อยบางทีถ้ากินเยอะถ้าเริ่มเริ่มบวมแล้วลำไยก็ต้อง save แล้วนะทะเลาะกันเรื่องออกกำลังกายเรื่องการกินกลางค่ำกลางคืนต้องต้องต้องไม่มีอะไรกินมากนะต้องผักนะสลัดนะคือเรามาในส่วนของบางทีเราเป็นพรีเซนเตอร์เราต้องดูแลหมดทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณใช่ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจู้จี้ขี้บ่นบางในในสื่อผมก็จะเป็นคนเหมือนกับครูใหญ่ในโรงเรียนประมาณนี้
เหรอคะ ทั้งหมด อ่าแล้วอีกหนึ่งประเด็นล่าสุดมีการเสริมมาด้วยแดนเซอร์หนุ่ม
ใช่
อันนี้เป็นไอเดียของอาจารย์หรือว่าไอเดียของน้องลำไย
ตอน ลำไยอันนี้ต้องให้เครดิตน้องลำไยแล้วว่าอาจารย์เราจะเล่นอะไรอีกหลังจากนี้เราต้องน่าจะมีโชว์ไหมเพราะว่าเราต้องเราต้องว้าวมากขึ้นพอน้องประกาศหาขอเป็นแดนผู้ชายก็เลยว่าอาจารย์งั้นเอาหกก็ได้พอมาเป็นข่าวโป้งเดียวเปิดตัวนะครับแดนผู้ชายขึ้นมาก็เลยเป็นเป็นฮือฮาเลยครับถือว่าเป็นไวรัล
โอ้ อืม งานแน่นกว่าเดิมไหมคะอาจารย์
แน่นมีผล มีผลทั้ง
มีผล
ในรอบนี้เนี่ยพอลำไยร้องเพลงเพลงเก่าในยุค เก้าสิบ สองพัน อะไรเงี้ยก็มีเพลงหลายๆค่ายใหญ่ๆแล้วก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วก็มามาร้องมา remaster ใหม่อะไรเงี้ยครับซึ่งก็ต้องขอบพระคุณค่ายทั้ง อาร์ เอส แล้วก็แกรมมี่นะครับที่ที่ให้ให้โอกาสเราแล้วก็เราก็ถูกต้องทุกทุกทุกค่ายในการเอามาใช้สิทธิ์เนี่ยเพราะว่าเราก็เสมือนว่าเราทำธุรกิจ เหมือนกัน
นอกจากน้องลำไยเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าในค่าย ก็มีอีกประมาณสามสิบชีวิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีใครที่ตอนนี้อาจารย์กำลังปั้นขึ้นมาบ้างไหมคะ
ตอนนี้ถ้าเป็นแมสจริงๆนะครับระดับตามที่จะเข้ามา เป็นราคาที่ มีการซื้อขายในตลาดเพลงแล้วเนี่ยก็น้องยูกิ นะครับน้องโชคน้องดิดคิตตี้สามเบอร์นี้ก็ถือว่าเบอร์แข็งแรงของค่ายต่อจากลำไยแล้วก็น้องดิดคิตตี้อันนี้ดังทุกเพลงครับอันนี้แตะร้อยล้านทุกเพลงประมาณ
อืม อือหือ
สี่ห้า เพลงก็อยู่ใน
ทีนี้หลายๆคนเนี่ยคนก็โทษนะคะอาจารย์เขามองว่าเวลาหลังจากน้องลำไยเนี่ยหลังๆเนี่ยอาจารย์เริ่มหาคนที่เป็นอยู่ในกระแส
อืม ครับ
อย่างพี่โชคก็มีกระแส
ครับ
ก็ได้มาอยู่ค่าย
ใช่
หรือก่อนหน้านี้ที่อีกหนึ่งท่านก็มีกระแสก็มาอยู่ในค่ายอย่างเงี้ย
ครับ
คือคนก็เอ๊ะเกณฑ์การเข้าค่ายนี่
อ่าโอ้คนนี้เลยนะครับอันนี้ยินดีมากครับเนี่ย
อันนี้ก็มีกระแส
เรา เราต่อยอดให้ได้อาทิตย์หนึ่งแต่ท่านมหาก็มีเส้นทางของท่านมหาที่จริงเราทำ เอ็ม วี ดีมากเพลงก็ดีมากสมปองด้วยสมปอง ศึกมาตั้งแต่วันแรกนะครับเราก็ต่อยอดตั้งแต่วันแรกเลยครับสร้างโปรไฟล์ซึ่งมหาเนี่ยเขามีโปรไฟล์แล้วแข็งแรงแล้วแต่บางทีเนาะอ่าก็จะมีสายนั้นสายนี้ก็เลยมันมันทำให้สมาธิในช่วงนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมันแกว่งนิดหนึ่งที่จริงคิดถึงก็เห็นมหาไลฟ์สดขายของอยู่ก็ยังคิดถึงอยู่ที่จริงถ้าเอามาต่อยอดได้ถ้ามหายังรักในเสียงเพลงเราเป็นคนผลิตเพลงครับเรายังมองว่าการต่อยอดให้ให้คนที่ดังมาในกระแส
อืม
ไม่ว่าจะร้องได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยเราเหมือนกับเป็นบริษัทต่อยอดความดังคือบริหารความดังของคนในในในกระแส
อื ม
แค่นั้นก่อนบางทีมีกระแสในดราม่ามาโอ้ทำไมประจักษ์ชัยเขาร้องเป็นหรือเปล่า
อ่า
ถึงจะเอามาปั้น
แสดงว่าอาจารย์ก็น่าจะเจอเจอกระแสนี้เหมือนกันว่า
ใช่ใช่
เอาคนในกระแสมาแล้วเอามาปั้น แล้วก็หวังกระแสแล้วสุดท้ายก็ไม่รอด
คือมันอย่างนี้ครับคือมันไม่รอดนะมันมันอยู่ที่ตัวของของตัวตนของนักร้องในในตอนนั้นเพราะถ้าเชื่ออาจารย์ถ้าเชื่อผู้กำกับมันรอดอยู่แล้วล่ะครับเพราะคุณต้องทำตัวให้คุณสมองกลวงไว้แกล้งแกล้งโง่ก็ได้เพราะว่าในศาสตร์บางศาสตร์ถามว่าตอนที่คุณดังอ่ะคุณจะไปไลฟ์สดขายของอย่างเดียวมันได้มันได้แพลตฟอร์มเดียวนะมันได้หน้าเดียวนะอย่างลำไยเนี่ยเขาไปละครก็ได้ไปพรีเซนเตอร์ก็ได้ไปร้องเพลงก็ได้นะครับไปพิธีกรก็ได้คือเราเราจัดทรงให้ได้หมดเพราะว่าเราแม้แต่คุณเดินแบบได้เราก็ยังมีโมเดลลิ่งหรือว่าสายนางงามก็ก็ประสานมาแต่พอเราเหมือนกับว่า
อืม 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 อ่า
ไหทองคำเนี่ยน่าจะเป็นบริษัทที่เป็น entertainer
อ่า
เต็มรูปแบบสามร้อยหกสิบองศา
ครบ
ครบหมดขอแต่ว่าคุณดังมาจากอะไรก็ได้แต่เราจะมาเรามีพวกเยอะนะคุณแพทเราก็อยากจะต่อยอดว่าเออน้องผม
อืม
อยู่ในวงการบันเทิงผมก็เห็น production นี้
อ่า
ห้องบันทึกเสียงนี้ sound กันยังไง mix เสียงแล้วจมไหมเสียงลอยไหม
อืม
production นี้ สว่างไหมหน้านักร้องผม bright ไหมเวลาได้งานพรีเซนเตอร์มาได้ใช้ production นี้ถ่ายงานให้เรา
โอ
แล้วลูกค้าติดตามไหม้เชื่อไหมอะไรประมาณนี้
ครบ ครบเลย ถูกไหมคะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระแสที่คุณบอก โอ้ ส่วนใหญ่แล้วอะอาจารย์อะเอาคนในกระแสมาเป็นนักร้อง และอีกหนึ่งกระแสก็คือยูกิ
ครับ
คนอาจจะคาดหวังไหมคะ ที่เขาบอก โอ๊ย อาจารย์เอามาปั้น แต่ทำไม ยังแบบเอาเหมือนเอาไปเทียบกับพี่ลำไยอย่างเงี้ย
คืออันนี้ห้ามการเปรียบเทียบไม่ได้ครับเพราะว่าน้องอ่ะเก่งมาเองด้วยน้องเก่งครบครบครบรถมาด้วยนะครับผมอ่าคือหุ่นอ่าทรงได้หมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับหน้าตาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นโดยแท้
อืม อืม
แล้วออร่าความเป็นศิลปินดาราเป็นนางเอกละครก็ได้มีสองเรื่องที่ติดต่อเข้ามาในในการกำลังเตรียมงานอยู่แล้วครับแต่ว่าด้วยด้วยระยะเวลาที่น้องมาอยู่กับเราเนี่ยเพิ่งครบหนึ่งปีผ่านไปครับคุณแพทย์ครับ
อืม
แล้วก็อยู่ในในระหว่างการเรียนรู้เรียนรู้ทั้งนิสัยใจคอคนที่เขาเรียกว่าเก่งมาจากที่อื่นเนี่ย จะไม่เหมือนกับมาเก่งที่เรานะ
เหมือนเขาก็มีคนรู้จักมีฐานแฟนมาแล้วด้วย
ครับ ใช่
และหลายๆคนพอเห็นว่าเอายูกิมาอยู่กับ อ่า มาอยู่อาจารย์มาอยู่กับค่ายใหญ่
ครับ ครับ
ก็เลยอาจจะคาดหวังว่า
คาดหวัง
จะต้องแบบดังกว่านี้ จะต้องมียอดกว่านี้
แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้น้องก็จะดังแล้วครับเพราะว่าเมื่อเช้าก็คุยปรับปรับโชว์หมดปรับทีมเข้ามาดูแลใหม่หมดคือบางทีการไปพ่อแม่ก็ดีครับพ่อแม่ก็ รักลูกนั่นแหละไปที่ไหนก็ก็ก็ดูแลลูกดีมากไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวหรือว่าการสคงสคริปต์แต่บางครั้งเนี่ยก็อยากจะให้ปล่อยวางให้ให้ทางผู้กำกับหรือ
อืม ได้กำกับหน่อย
อ่าได้ได้กำกับหรืออ่าหรือว่า create ที่เขาจะครีเอทีฟของรายการหรือว่าโปรดิวเซอร์เพลงเนี่ยเขาดูว่าทรงยูกิน่าจะเป็นหมอลำที่เหนือหมอลำหมอลำที่เป็นเป็นนางเอกที่ mass ขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องไปเต้นแรงเท่ากับพี่ลำไยก็ได้เพราะว่า เอฟ ซี นะคาดหวังว่าน้องอ่ะเป็นทรงนางเอกจ๋าเป็นนางเอกหวาน
อื มนี่เป็นนักร้องยังต้องมีบทบาทด้วยเหรอคะ?
มีบทคือวางระวางทรงให้เป็นนางเอกหมอลำที่มี reference เล่นเหนือกว่านางเอกหมอลำนิดนึงแต่ก็ไม่ต้องไปแตะสายเด้งเหมือนกับพี่ลำไย
โอ้ โฮ อา
จนมันจะมาทับร่องกันกับกับลำไยซึ่งผมก็ได้ยินมาว่าทำไมอาจารย์ต้องมาทับร่องกันผมบอกว่าผมสร้างดาวกันคนละดวงผมสร้างซูเปอร์สตาร์กันคนละคนละ way นะผมไม่ได้สร้างมาทับกันนะแต่ความคิดของคนที่น้องคนนี้กำลังอยากจะปล่อยของน้องกำลังจะโชว์ความสามารถให้ผมเห็นว่า
อืม อา
เกาหลีน้องก็เต้นได้นะ ลำน้องก็เต้นได้น้องก็เลยเหมือนก็ปล่อยมาเต็มที่เลยทีนี้พอปล่อยมาเต็มที่มันก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมันร่องเดียวกับลำไยเลยนะประจักษ์ชัยเนี่ยคิดอะไรไม่ออกหรอกทำได้อย่างเดียวคือเด้งอะไรประมาณนี้ซึ่งเราพยายามวางวางวางให้ตอนนี้นะครับ
อา ค่ะ รอดูไปก่อนว่าจะออกมาเป็นแนวไหน เวลาโดนกดดันหรือกระแสอย่างเงี้ย อาจารย์รับมือกับกระแสเหล่านี้ยังไง?
คือตอนนี้สมาธิก็เริ่มดีขึ้นแม้แต่น้องแม้แต่ลำไยที่ผ่านดราม่ามาได้ หลายดราม่ามากนะครับผมก็โดนมาหลายดราม่ามากแม้แต่ยูกิเราเป็นคนอยู่ในสื่อยังไงคุณก็ต้องไปโดนขุดโดนคุยโดนดราม่า เอฟ ซี คนนี้ชอบ เอฟ ซี คนนี้ไม่ชอบมีเพียงเพียงแต่จะทำให้แผลที่มันจะแห้งเร็วมันก็จะไปขุดตรงนั้นขุดตรงนี้สิ่งที่จะให้มันจบเร็วที่สุดบางทีเราต้องกลืนเลือดและกลืนกลืนน้ำตายังไงก็แล้วแต่ก็แค่เราปล่อยผ่านแล้วก็ไม่ต้องไปเสพมันมากนี่คือบอกน้องๆทุกคนว่าดราม่าเราต้องบริหารดราม่า
อืม
ให้ได้บริหารความดังโดยผ่านการเป็นดราม่าพอเราอยู่ในซีนของดราม่าเสร็จแล้วสติต้องมาสตังก็จะตามมาแต่ถ้าคุณมีทั้งสมาธิแล้วก็มา
นี่ ค่ะ
สตังก็มา
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ